เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับโยกิตแบดบัตนะครับผมวันนี้เนี่ยเรามา solo rank นะครับ กับการเล่น Gildur หลังโดน nerf ไปนะครับผม
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
นี่ map ใหม่ map คริสต์มาสโคตรสวยครับผม <laughs> คือตอนนี้เนี่ย Gildur หลังจากโดน nerf เนี่ยมันก็มีการแบนอยู่เรื่อยๆนะแล้วก็เกมนี้หลุดมาผมก็ได้เล่นสักทีนะครับผม
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ผมจะขึ้นเป็น Boomstick ชิ้นแรกนะครับ แล้วก็เป็นอาโกนี่นะครับ พลังแฝงเป็น Holy Thunder เหมือนเดิมนะครับผม
Peculiar about lamps,
เนี่ยท่าสองเนี่ย
lanterns,
ยิง
and all
เริ่มต้นอยู่ที่ สี่ ร้อยยี่สิบห้า damage นะครับ คือเมื่อก่อนเนี่ย เริ่มต้นที่ ห้าร้อย damage นะครับผม แล้วก็ ตัวคูณพลังเวทก็น้อยลงด้วยนะ หลังจากโดน nerf ไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้นเกมเนี่ยท่าสองก็คือยิงเบาลงประมาณ หนึ่งร้อย กว่า damage เลยนะครับ ยิงไปหนึ่งทีครับผมโอเคเดี๋ยวมาดูแล้วกันว่าเป็นยังไง
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ยิงไปเรื่อยๆครับ เอ้ย โอ้โห มันซิกแซกกว่าตัวเนี้ย คือ Gildur นี่ยิงยิงไม่โดนก็ไม่เป็นไรนะ มัน cooldown เร็วเยอะ ยิงโดนไปหนึ่งทีครับผม สวยครับ ulti ไปหนึ่งทีตัวแตก โอ้โห mana หมด <laughs> ไม่งั้นท่าสองจะยิง
ช่วยดู ถอย
เออ ยังไง มันหวงบู มันหวงบูครับผม โอเค ได้อยู่ครับ คือมันก็แค่ nerf ท่าสองนะสำหรับ Gildur นะครับ เพราะว่าท่าหนึ่งกับ ulti นี่มันก็
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ถ้า nerf นี่ก็หนักแล้วนะครับผม ท่าสองนี่เป็นหัวใจของ Gildur นะครับ แต่เอาจริงๆถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเล่นแบบ สาย chill เนี่ย Gildur เป็นตัวหนึ่งที่ chill มากนะ คือยืนไกลๆ ยิงเรื่อยๆนะครับ โดน nerf ไปแต่มันก็
If you break any of
ผมว่าไม่ได้แย่นะครับผม
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ยังไง ยิงป้าไปหนึ่งที สวยครับผม ulti เรียบร้อยตัวแตกหนึ่ง อายา โอ้โหเฉียว
An ally has been defeated.
อายานี่อาญามันก่อหัวตลอดนะ คือเมื่อกี้นี่ผมยิงอเลสเตอร์ไปมัน
I invented
ก็
my unique gift.
ไม่ได้เบาอะไรขนาดนั้นนะ
Square.
ยิงโดนด้วยนะครับเมื่อกี้ คือถามว่ามันเบาลงไหมมันก็อาจจะเบาลงเล็กน้อยนะครับ แต่คือ ด้วย skill ที่แบบว่ายิงไกล stun ทีที มีแบบว่าระเบิดแช่พื้นหนึ่งก็ถือว่ามันก็ยังป่วนอยู่เหมือนเดิมนะครับผม ผมยิง auto ไม่โดนนี่ไงวะเพื่อน
Has been defeated.
เมื่อกี้ผมยิง auto ใส่ creep นะครับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
มา
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ด้านล่างครับผม ยิงไปเรื่อยๆครับ เราสาย chill ครับผม ยิงไม่โดนไม่เป็นไร เรายิงได้เรื่อยๆ
Your team has destroyed a tower.
<laughs> มันเดินแม่น้ำหรือเปล่า เดินแม่น้ำหมอเลสเตอร์ ยิงไปเรื่อยๆครับ แต่เคลียร์ creep ช้าลงนะรู้สึกได้เลยนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเราเอาแล้วว่ะ เพื่อนเราเอาแล้ว อ้าวยังไงจังหวะนี้ผม flicker มี Boomstick แล้วเอนโซมันเกี่ยว dark นี่หว่า ยิงไปถึงทีครับ ต้องมีอาโกนี่นะผมรู้สึกว่าถ้ามีอาโกนี่เนี่ยมันก็จะเคลียร์ creep เร็วขึ้นนะครับ แต่คือที่ออก Boomstick มาก่อนเนี่ยเพราะว่าอยากยิงแรงๆนะครับผมนี่เป็นไง เลือดหายอยู่นะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
แล้วก็เดินเร็วนะอาโกนี่จะได้เติมไฟเร็วๆนะครับ ฮายา เอ็งต้องโดนผมสักทีว่ะเฮ้ยโหไม่ได้เบาเลยนะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
<laughs> ขนาดไม่มีอาญาโกหัวนั่นน่ะ ยิงไปอีกทีสองทีครึ่งหลอด <laughs> ใครบอกว่า nerf ปะเนี่ยเฮ้ยอ้าวเอนโซเอ็งหลุดเอ็งหลุดดงนะเนี่ย เรียบร้อย ผมยิงฮายาเตะโดนสองทีฮายาหายไปเกินครึ่งอ่ะ นี่มัน nerf จริงเหรอเนี่ย โอเค อาเลสเตอร์ก็เกือบครึ่งครับผม ยังไงจังหวะนี้
โจมตี
รวบสวยจัดครับผม โอ้โห ตายหมดตี้ หมดดง อาญา ยิงไปหนึ่งที นึกว่าจะโดนก่อนตายครับ ตีป้อมไปครับผม แต่คือเอาจริงๆตั้งแต่ได้ Boomstick ปุ๊บเนี่ย ผมรู้สึกว่ายิงแรงเหมือนเดิมเลยนะ คือ
มานาเหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
คือแบบมันก็ไม่ได้เบาแบบ ไม่ได้เบาเวอร์อะเพื่อนๆมันก็ยังเหมือนเดิมอะผมรู้สึกได้เลย แต่แนะนำว่าให้ออก Boomstick ก่อนเนี่ยมันจะยิงคนแรงมากนะครับ แต่ก็จะเคลียร์ creep ช้านิดนึงนะ เดี๋ยวชิ้นต่อมาผมจะขึ้นเป็นเดเดมนะครับ ตอนนี้มี Boomstick แล้วก็มีอาโกนี่นะครับผม ไม่เป็นไรครับเราสาย chill เรายิงเรื่อยๆครับผมเล่น Gildur นี่ไม่ต้องไปเข้า fight อะไรขนาดนั้นนะ เกมนี้เข้าไป มันมีอเลสเตอร์มีอาญานะครับ มันเข้ายากครับเพื่อนๆ เมื่อกี้มีคนอยู่ในหญ้านี้ ตรงนี้ไม่มีแล้ว หญ้านี้ปลอดภัยครับ อีกนิดนึงจะมีเดเดม ถ้ามีเดเดมนี่บอกเลยว่ายิงทีหนึ่งนี่หน้าหน้าหน้าซีดนะ <laughs> ผมต้องหาครับหา ไม่มีในหญ้านี้อยู่ในบ้านกันหมด อยู่ในบ้านกันหมดครับผม ยิงไปหนึ่งทีโดนเฉียวๆเกือบครึ่งครับผม <laughs> นี่ฮายาตัวนี้มันซิกแซกว่ะเฮ้ย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ยิงไปหนึ่งเอ้าโอ้โห
An ally has been defeated.
อ้าวเฮ้ยอันติ โอ้โหผมโดนเสกจบเลย
ถอย
โอ้โห
Down.
ไม่สวยว่ะเพื่อนเมื่อกี้ไม่สวยนะ ไม่สวยเท่าไหร่นะครับผม
Shut down.
ผมต้องรีบเอาเดเดมครับ โอเค
Shut down.
มีเดเดมนี่บอกเลยว่ายิงหน้าวูบ
Love to buy from me.
เมื่อกี้เอ็นโซแวบๆนะบน map
Double kill.
ไม่อยู่ในนี้ครับ เอนโซอยู่ล่างแล้ว มาครับผม นึกว่าจะผมต้องยิงหลบ creep อะ <laughs> ไม่เป็นไร ยิงไปเรื่อยๆครับ ยิงไปหนึ่งทีครึ่งหลอด <laughs> โอ้โห มันใช่ไหมเนี่ย จี เอ็ม มัน nerf ยังไงวะเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวๆผมผมยิง
I invented my products with my unique
อเลสเตอร์นี่ครึ่งหลอดตลอดนะ เฮ้ย โอ้โห ไอริเกือบตายครับ
บัฟฟ้าเรายังไม่เกิด
ชิ้นต่อมาผมจะขึ้นเป็นเจาะเวทนะครับผม
มานาเหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
อืมอีกยี่สิบวิ dark เกิดแต่เป็น dark ตัวเล็กนะ มันหลบว่ะ
Dark Slayer ยังไม่เกิด
ยิงไอริไปหนึ่งทีครับ ยิงไปเรื่อยๆครับผม Gildur นี่คือ ยิงไม่โดนก็ไม่เป็นไรอ่ะเพื่อนๆคือ มัน cooldown เร็วมากนะท่าสองเอาจริงๆถ้าสมมติว่าจะให้ nerf จริงๆเนี่ยผมว่าเป็น nerf cooldown ท่าสองเนี่ย อันนี้คือหนักนะครับ
Peculiar about lamps, lanterns, and all other types of
คือพอ nerf damage Gildur แค่นี้เนี่ยมันก็ ไม่ได้รู้สึกว่าเหมือนโดน nerf อะไรนะ ครึ่งหลอด <laughs> โคตรเวอร์ครับผมนี่ nerf ยังไงวะเนี่ย ยิงไปอีกทีนึงโอ้อเลสเตอร์เกือบครึ่งครึ่งอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่เกือบครึ่งนะครับครึ่งหลอด เมื่อกี้ยังไม่มี Holy Thunder ด้วยนะ โอเคมาครับ Holy Thunder มาแล้ว
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ผมบอกเลยว่าถ้าฮายาเตะอเลสเตอร์โดนผมตอนนี้นี่ เกินครึ่งแน่ๆนะครับ ไอริ
My products are famed for their
มี creep มาบังพอดี
quality. This isn't about marketing strategies.
ยิงยิงล่วงหน้ามาครับเอาเฮ้ยโอ้โห โอ้โหเอ็งเอ็งวูบดีอย่างเงี้ย
ไอริ
Ally has been defeated.
โอ้โห อดขึ้นบ้านเลยเพื่อน ผมก็ยิงไปเรื่อยๆเฮ้ย ฮายามันสไลด์หน้าว่ะเมื่อกี้ตกใจหมด ยิงไปหนึ่งที <laughs> อเลสเตอร์เดินหลุดครับผม โอ้โหกบรูปสวยแต่ผมท่าสอง cooldown อ่ะ โอ้โห
Has been defeated.
เอาสวยอยู่
Kill.
โอ้โหสวยจัดครับผมเหลือแค่ฮายาตัวเดียวมีเจาะเวทแล้วด้วย
An ally has been defeated. Onslaught.
เดี๋ยวผมมี flicker ulti
Your team has destroyed a tower.
โอ้โหอะไรวะเนี่ย <laughs> ยิงอัดหน้ามันดิ
รอพี่ตรงนี้ทุก
เรียบร้อยครับ คือเกมนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้
Bloodbath.
kill เยอะนะแต่คือ Gildur มันก็
Victory.
อารมณ์ประมาณนี้อยู่แล้วนะเหมือนกับว่าเป็น sup สองนะครับก็คือยิงไปเรื่อยๆจ่าย damage ระยะไกลนะครับผม แต่เกมนี้ต้องดู damage นะว่าผมทำไปเท่าไหร่นะครับ ผมรู้สึกว่าน่าจะทำไป พอสมควรนะเกมนี้นะครับผม แต่คือหลังโดน nerf นี่ผมก็รู้สึกว่า ไม่ได้โดน nerf เลยนะ โกงเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆยกเว้นว่าแบบว่า มีตัวแก้ทางเยอะจริงๆอ่ะอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะแต่เอาจริงๆมันก็รู้สึกว่า damage ก็ไม่ได้ขาดหายอะไรมากมายนะครับ ทำ damage ไป สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ โอ้โหเวเลสทำน้อยกว่ากบอีกแล้วเนี่ย damage <laughs> อ่ะก็ไปลองดูก็ได้นะสำหรับ Gildur นะครับผมรู้สึกว่ามันก็ยังต้องแบนอยู่นะถ้าสมมติว่า ไม่อยากเจอตัวแบบระยะไกลมากๆนะครับ ก็ยังต้องแบนอยู่นะไม่ได้เบาเลยนะครับผมอ่ะยังไงก็เจอกันนะฮะบ๊ายบายครับสวัสดีครับ